สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชกเจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวันถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับเปิด3ตัวชอบนะครับศึก One Lumpinee วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับผมตัวชอบคู่แรกนี้ก็เป็นคู่ที่ 6 ของรายการครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลครับเจอกับอเลสซิโอมาลาเทสตานะครับผมคัมภีร์เทวดาเนี่ยก็อายุ 22 ปีครับส่วนสูง 183 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับผมเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายสไตล์การชกก็เป็นมวยสูงยาวครับผมหาจังหวะฝีมือดักสาดแข้งนะครับผมขวางหน้าแทงแล้วยัดไส้หลักเหลี่ยมดีครับผมไฟนี้ก็มาประเดิมไฟแรกในศึก One Lumpinee หลังคว้าแชมป์ Road to ONE มานะครับผม ส่วนคู่ชกของเขานี่อเลสซิโอมาลาเทต้านะครับนักชกจากอิตาลีครับอายุ 23 ปีครับเป็นรุ่นพี่ 1 ปีส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับก็เป็นมวยประเภทบู๊ดุดันนะครับผม เดินหน้า ต่อยครับเตะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับผม ส่วนตัวชอบนี่ผมก็ชอบไปทางอาเลซิโอนะครับผมมาลาเทต้าผมมองว่ามีลูกหนักเข้าสู้ครับผมเพราะที่ผ่านมาก็เห็นอยู่นะครับว่าคัมภีร์เทวดาเนี่ยเวลาโดนหนักๆเนี่ยมีอาการตลอดครับผมแต่ก็เป็นไฟแรกของเจ้าตัวด้วยอาจจะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่ครับผม ส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่รองคู่เอกครับผมวุฒิไกรวอจักรวุฒินะครับเจอกับเอมุยนะครับผมวุฒิไกรนี่ก็อายุ 24 ปีครับส่วนสูง 177 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมเป็นมวยซ้ายนะครับซ้ายครบเครื่องครับสูงยาวฝีมือดีนะครับผมแข้งซ้ายโต้สกัดขวางหน้าเลี่ยมมวยดีครับผมเจ้าตัวนี้ก็มาประเดิมไฟแรกในศึก One Lumpinee แล้วนะครับผมไฟนั้นก็ชนะน็อกช่างทองไปในยกที่3ครับ ส่วนคู่ชกนะครับเอมุยนี้ก็อายุ 23 ปีครับผมส่วนสูง 168 เซนติเมตรห่างกันถือว่าก็เยอะอยู่ครับผมนักชกจากเมียนมานะครับ เป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยหมัดครับผมเตะขาต่อยหมัดครับใจสู้ดีครับกล้าแลกกล้าชนอึดถึกทนนะครับสไตล์มวยพม่าครับผมส่วนคู่นี้ผมก็ชอบไปทางวุฒิไกรนะครับผมมองวุฒิไกรเนี่ยความเป็นมวยมากกว่าฝีมือมวยดีกว่ารูปร่างก็ดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะเอมุยไปได้ครับ ส่วนคู่ที่3นี่ก็เป็นคู่เอกของรายการเลยนะครับยอด IQ อพิมลศรีครับเจอกับบิสเดวันนะครับผมยอด IQ นี่ก็อายุ 23 ปีครับส่วนสูง 178 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ซ้อมอยู่ที่ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับผมหลักเหลี่ยมดีครับบูดุดันแข็งแกร่งครับ สถิติชกในวันนี้ก็ชนะ7ไฟเลยครับผมแพ้1ไฟนะครับผมส่วนคู่ชกของเขานะครับบิสเดวันนะครับบิสนี่ก็อายุ 25 ปีครับส่วนสูง 178 เซนติเมตรนะครับผมนักชกจากแองจีเรียครับผมตัวนี้นี่เจ้าตัวนี่เคยชกในวันมา2ไฟแล้วนะครับผมผลก็คือแพ้คะแนนน้องโอแล้วก็แพ้คะแนนให้เมืองไทยไฟล่าสุดนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็หายจากรายการวันไปประมาณ5ปีครับแล้วก็ เพิ่งกลับมานะครับผมสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยหมัดครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงนะครับผมต่อยหนักครับเตะหนักคล่องแคล่วว่องไวครับเจ้าตัวนี้ก็ห่างหายเวทีเป็นนานอาจจะยังปรับสภาพร่างกายไม่ดีเท่าไหร่ครับผม คู่นี้นะครับตัวชอบผมก็มองไปทางยอด IQ นะครับฟอร์มกำลังสดกระดูกมวยดีกว่าชกได้ฉลาดครับผมเอาตัวรอดบนเวทีได้ดีนะครับเดินได้ตั้งรับได้ครับบิทนี่ห่างหายจากเวทีไปนานครับกลับมาอาจจะยังปรับสภาพร่างกายได้ไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับผม ก็จบกันไปนะครับสำหรับพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดก่อนใครนี่ก็พร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับสวัสดีครับ